สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ งวดวันพุธที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะ 349138 เนาะค่ะ เลขล่างออก 91 เนาะค่ะคุณผู้ชม เลขบนออก 138 เนาะค่ะ งวดนี้เฮาก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของ FC ทางฝั่งโขงเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งบน บนล่าง 7 กับ 9 เนาะค่ะ กะมาเนาะค่ะคุณผู้ชม กะเข้า มา 9 เนาะค่ะคุณผู้ชม มา 9 นี่ค่ะ มา 9 วิ่งรูด 9 กะเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้กะถูกเนาะค่ะ 19 ค่ะ เพิ่นว่าให้กลับตัวนำท่านผู้ชม กะเข้าเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม มาติดตามกันต่อเลยค่ะ งวดวันพุธที่ 13 กันยายนเนาะค่ะ ออกปุ๊บเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เลยเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นชุดบนล่างคือเก่าค่ะ งวดนี้ให้มา 1 กับ 7 จับคู่ 14 17 18 หลัก 7 ก็จะมี 74 77 78 เพิ่นให้มาหกคู่ คู่คือเก่าเนาะค่ะผู้ชม ให้มาหกคู่ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นให้คือเก่าเนาะค่ะผู้ชม ตัวเน้นก็คือ เพิ่นให้มาเด่น 1 รอง 7 1 รอง 7 เนาะค่ะ ให้มาเด่น 1 รอง 7 แล้วก็เน้นให้ที่หลัก 1 ค่ะ มี 17 14 18 เนาะค่ะ ก็บ่หลายคู่เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะ เอา กลับตัวด้วยเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เพิ่นให้ 02 ก็เข้า 02 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ให้ 19 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมางวดวันศุกร์เนาะค่ะ ให้ 19 ก็มา 19 เนาะค่ะ ก็มาเทิงวิ่งเทิงนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ให้มา 19 ก็เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอตามนี้ค่ะนะคะ แนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของ FC ทางฝั่งโขงเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ 1 กับ 7 เนาะค่ะ เด่น 1 รอง 7 นะคะ จับคู่ให้มี 14 17 18 74 77 78 เนาะค่ะ เน้นที่หลัก 1 เนาะค่ะ เน้น 14 17 18 เนาะค่ะ 74 77 78 เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ต้องขอขอบคุณ FC ทางฝั่งโขงเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ